มาเลยบัดีบังเดียวอามาบัดีได้ดีบัดเออนายคนเคยกันก็ได้บัดได้เนาะเอ้าค่ะอันนี้เนีอันนี้เนี่อันนั้นมันอันนี้เนี่ยมันเบี้ยวอืมนะผ่าขนุก าามาอยู่เข่าเฮือนเอ้ยมาอยู่เข่าเพื่นตกผ้าห้องเฮือนเพื่อนแม่น้องอยู่ดิ <c oughs> อ่ะไปได้เลยเห็นงวงเงียบๆเยอะนี่เฮยู่เข่าวะแล้วไปเงวงเพื่อนเราอะเรางวงหายอุ้ยใจเละจานาเด้อเจ้าอ่านมือกินอ่ะ เียนใจด้ต oh no, ิรีนใจโอ้โหสบายดีเีนใจ้อเสไยแล้หรลมอายี่นใไม่ให้ตอนมันงกไม่ได้เห็นยังว่าตอนมันงกอันนี้นะมันดะเห็นดิลงลประตูหนาแล้วพัดแตแล้วหันห้ามกันเบากันน่นๆจงหน่ยพวกกลงเน้อจึง่ายมนี่ดิพ่อฝึกข้าไปนนึงะนะออกมาบกมันนี่โดดลงแล้ว หม่แม่ก็บอาไปเป็นเป็นหัวได้เนี่ยนะต้ม้เฮงเฮงบาดนู้นหลังมือบอกงายเนาะอากษาสวัสดีเริ่ป่าลุงเริ่มโผล่พอกันดีแล้วเจ่าเพื่อเริ่มเจ้ามาน้องแน่แน่ยังมีเพื่อนยุ้ยนเพื่อนอะเพื่อนพินดีเพื่อนตุ๊กพายุเขาก็จะกบกะฮักทับทางเขาแล้วประตูกะรุดออกต้นไม้ต้นไม้เฮงแผลกระโหลกโน่หม้อ แต่ประตูเข้าใจว่าได้เป็นอย่างบ่ปลอดภัยปลอดภัยเนือประตูะีาเรียบร้อยเรียบร้อย <c oughs> <c oughs> มาที่มาพากันมายกประตูนะเขาบอว่าบา่ยกขึ้นกันม,<า>มันสีงวอสีขายขอย<า>้อเงขาขยันเนเนาเปิดน้น <c oughs> อืยันออยันไปแต่ว่ามนจอตอยู่น็อตอยู่แต่ว่าชูราไผ่แบบมาแห้งอันทําไมลมมาแหงนึ่งกับบยู่กันได้เนาะ งานจวกินท่าไรว่าทานลมมากกว่าเงี้ผมกางมือวางทักจังพ่อฝนมันมาส่พ่อมไปส่พ่อตีแบบนี้เลเขาทําให้ฝนตกเงียบเลเพื่อนกับเขาคือกันเต็มอยู่ตีแบบพันธะสกิวคนเราคนเราสกิวคนบอกเนี่ยเราชม่องสกิวคดบอกสกิวคดก็เห็นว่าดูกันบ้านท่าบ้นขาวแล้วเนาะบันนิ่งน้ำประตูแบบจริวหอวลงแน่ใช่นู่น่ใช่ ยันยี่บ่นุ่นนี่ไร้บอมันดุกจะได้มีคนจับกล่องครับไหบอไหนบอบรรณาเนอเพิ่นต๊วันนี้น่ะล็อกไปเร้วบัดอ๋มันตกลร่องมันไห้มามันตกร่องเนาะมันตกลร่องมันตรงบ่ คุณเต้เหมืงยุ่งได้จะทำหัวเห็นไหนนไหนกัน,นด้เอิญนุ่น,น,นกันได้ไรบ่เฮะะชอง้ามก็นละขายเนาะ ไอ้เบี้ยวเฮ้ยอเบี้ยวชายมาม่ได้ยเบ้ยนะเจ้าไม่พอเลว่นั่นมัดเตนด้วยนี่อะไเฮ้วเเอ็ดอะไรเนยเอ็ด้อยก็ดอยอยังบาดเอ็ดก็ได้เอ็เอ็ดเอเอ็ดนะเอ็ดังมเรื่ออรเอ็ดนั่นถึมันก็บมเข้าว้มันบาดอ เอ๊ะกยังขนไรอจะพกทำไรชื่อาเก็บคดมันแค่นี้เด้อเอามันจำกองเอ้ก็ได้ไหมไอจีมันกองก็วังยุ่มนี่โอ้ต่ไรนนคยบึกแมแมนบ่นนบบึกนูนหนานน่นี้วกัแล้วกันพรุ่มนเดี๋ยวนี้น่ะกงาบยุ่มะเลี้ยนเปน่ไหนบอเฮ้ย

ได้ดีบัดเออไหนคนเคยกันก็ได้วันได้เนาะเอ๋อค่ะอันนี้เนีอันนี้เนี่ยอันนั้นมันอันนี้เนี่ยมันเบี้ยวเอออันนี้มันฮักหาแล้วไหมไหนบ่ได้แหละยังอีกนึงอีกอันเดียวนี่แหละมันเดียว <ส>อ้าวยังพ่นอยู่พอได้อยู่พอได้อยู่บัดนี้ตกล่องเหนื่อยแล้วพ่นนี่เฮ้ยวันนี้ล็อกประตูไว้เด้อบัดเด้อเอากุญแจล็อกไว้เด็กๆล็อกบนทันเนาะล้มมาไม่ได้ล็อกบนท่านเจ้าม่ตั้งใจมาล็อกปริมาแมนทำไม่ต้องไม่ทำถมาดน่ทำมันล้มมาหอยเครืองนี่แล้วมันนย่ประตูล้มเห็ดเหรอเขาประตูฮาแล้วเขาพากันลุกมาล็อกในเข่าเสืออยู่ ลมมาลมชงลมหงอกมากวันนี้ก็ันนีหักเดี๋ยวเลยอันลมลมรอบแรกอันนี้นะรอบแรกอ่อรอบชงนะยันมุนยุบอ่ะรอถามอ่ะนให้เรามีนคนถามเนี่ด้อานี่ตัดแ้วอเาไม่หเนะเออวานี่มันก็ิก่แม่นนะตัดว่าไ้กให้เขาบอกอันไทก็ได้เราเนมีชายนะตัดนี่่ะาเได้หตเออ เพินพ่นเพินพ่นตัดเพิ่นกันลากออกเลยจอยนะจอยฮะ้ะอะเอ,อิญใช้นี่อ่ะ,อะเดได้ตัดให่บ่ <laughs> ออหรอโอ้ให้เหรอมาแล้วไม่ไม่เตาพอมได้เนี่ยก็ได้กได้นี่ยนะไนุกเา้าิคเคยนุกเช้าจะนั่งกินเข่าอยู่ก่ไมเอาังม่แมันเตาล้ป่งไหมเะม่มันบังอันนี้บ่อยมันเอาลงมานี่มันฉุ่แล้ววะเ่ะเป็นติ มาแล้วมันชุ่เดตัดตันไหมเอาจบได้ชอตไหมห่วงอนบห่วงอนอลยแหนาวอยู่ได้เอ้ยนอเมก้อลหนาวอยู่ได้นี่จะลนที่ไหนลนบอ้นี่แกตกใจเลย โอ้ยขาจบปกระกตูกี่ดีดับดูนมันเนะ่าเหยอคนแคนนแต่ว่ามันมันตี่าได้ผมมันหลกไปอ่อแม่มันมนุ่ตกลงมาได้แบบโอ้ยไอไห้บ้ง <c oughs> เอามันอ,ดอนะัดก็ได้ เี๋ย่ังได้ไหมคือชิบอะไรง่ายความยังดีอยู่โอ้ามันดูเทดีบอกขยไม่ซื้ได้อไรไม่ไม่นีสุขภจเท่ยัองะนท่หน่ม่ช่้าสีสีสวยวยดีอยู่ใมากก็ไหวห็ดแลวกันวยกัวไปยก็กบลงผักแด้เนยอะไยังไงทางไปเลยติดทางไปแาบ้านเลย ้ยไไปแเดี๋ยวเพื่นมาฉีเอาขางนีของบอก่โอ้ยนายหรอหับรอมุ่นไปด้นะกิมี่ห้หนุนขาเลิอกินว่าจอดกันหวยัดรอดัขาดฮะแ้วเบอเพื่อนจะไปเราจะเอาไปเพื่อเบอเลยหนือเเหนือเลยเนกนะ เพื่อถ <god> ้ามันมีมมีกันสาดมันจะข่าทังประตูอ่นแหละนามนะอันนี้จะมีล้วนว่ามันยางนะกันฉาดนะเดี๋ยวกันมาถ้าชีได้ก็ชีหาว่าใส่ยุบมันก็ังกัดคออ่ะแหละหมอมันแทงมอแทนกับเัวเนาะมามีนใสแนะว่ะเข่าวา้าสูบใบเลาเพิ่นเนาะเบาหอยเง้ยบนง่านเนาะเงยอกัเจ็บมันเป็นพัตติติจนะใส่แล้วละรอราไม ป่อนะาวบ้านเมินเมะอนอย่างนี้ะนี้เห็นเล้สิเมื่อ้ว่ากันเนาะข่าวคนกูอน้าบอเองา๋อเธอานี่บอเห็นนีนี่บอเห็นต้นไม้ทับทางเฮือนเลาเนี่ยนี่องมาถาม อย่าโทรมาถามเมื่อไรพายุด้เนาะมันข่าทุ่หม่งเนาะนี่มาถ้าเวาปีก้อนๆยังคักปีก้อนังสาวไฟฮักเนาะวันอาทิตย์ไปสอบได้ผกมีไฟใส่กันใช่ปะเปนิ่ว่าหมัแห้งบนไหนน้ำวอรในเซตนวอรนี่นะยังแ้่ละเซตบอนี่ gần sáng vì ông này mặt tai niệm lúc này sạn mặt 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 mặt

เน่เจ้าฮามาห้ามน่น่ตัวเช็ดน้ามาแห่งเนาะมันมันมีน้าเลมีน้ามาถูน้าเลยเมื่อเนึ่งเช็ดมาอีกแตกันยังเช็ดเท่ากัเปี่ยนค่ะตอนนี้นะเปียกเปียไนะเปียกเลยแหะเหตุเหตุกานณ์สตร์หลายคนอยู่เพื่อนเลยนนเนาะ เะวังอยู่ดีออกมาจากห้องนมาหนูหัวเตะหัวเตินนะเสิบอให้คนเดิอเยนไงนดอิอย่าบหมู่มามามาม่วงคํำเลเสียบ่าแล้วเนาะยังกินยังไงกุ๊กกุ๊กเขี่เซียมบ่คนมคนเ่ไเีม่างิ่เียสียมเลยไเี่ย แเฉียบิมเ่แกยนมเายดาอยจตี้บกอเตเลแต่อบมมันโตเป็นไทรอยส์บ่าน่อยู่เรือโลกไทรอยกัเดิองมจักเหอเฮ้ยอยบุกซือมาหว่าสันอ่เ็นั้นเต้องไปกินข้าวบตรงเวลานเลสั่นค้าสักยานี่เองเลย เราถ้ายกินแเลต้องเขาแน่พ่สราถลอยต้องกินเขาต้องตรงเวลาเลยมันเย็นแหมกนแซนานายังเชื่อยูงไม่กินกีฬจริงจริงของกินเยอะแยะเว้ยกินน้ำกันลายกนในแซ่บขโยอ่ะขมยหมมาข้ากินเนี้อมาแซ่บเลยเป็ี่ยนเยอะตกลงไปหาดินดิทีดินนี่อะไรเนาะหมอยู่กับกันขายของเนาะมามูม่ได้ ว่าชิล้อมยุวันนี้น่นแต่ว่าคนตคนได้ร่วม่ยเน้ช่น่ะไม่ใช่มจุ่มกินอยู่หันก็อ้วนอยู่บังอ้วนยุวอ้วนจะผู้อ้วนอันผู้อ้วนดีมันได้ถือเงินไทยเงินนั่เงินไทยอันน้่งอันน้่งต๊ะจะมันข้าไนะยิ่งคำนั่นนะเมื่อก็บสินแทมโต๊ะแทนยุเจไปอ่ะแก่แล้วะชมันได้ฮแเสบ ซ่บแซ่บโอ้ยไปพอได้ซื้อยังเช้าบุญน้มรูปพ่อเฮงเดาดื่มบัดตัวมบงทีอ้าเบุญารกันกัอุ้มลูกนั่นกันเดือดเอาโนนนั้นนะลดราคาลดไปสำเร็จรูกแฮมนี้วได้กันยีขาตอนเลอกยิงินี่อยู่เห่อ Bogin là yêu bogin hay thích mang thanh bogin yêu này. mang thanh bogin yêu thích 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 mang thanh là yêu thích mang thanh bogin yêu thích làm thanh bogin yêu thích mang thanh bogin yêu กินยก่าเด้เนาะอกนชองเอาเอายกันเด็ดเดลย่กินเด็ะ้ามัเสติมละมันหลเติมมไม่ไหลอ้าสดใสดใแล้วเอ้ยีหาเค็มไม่ได้เาเว้ยแต่รได้เซนถ้าใบอน่ยเซนก้อนหนานั่นอีกว่ากะใส่ว่ะ ตอนแรกวันซ so ื้อกินได้นะซื้อเป็นเม็ดซารดว่ะแต่ว่ากินเน่ยมกินเนี่ยไะซักอะซวะสีดเรียบร้อยมีแต่ว่าไปรแมายแต่มีพมเรเ็บเย็บเจ็บอยอย่ามแหงไม่มันเก็บแล้วเจ็บกันยันเ็มด้วยกันแต่ไม่ยันะคุณบอเอ้ไปหามอตอนนั้นแต่าไปกันไขมออันนี้แบบซักกอนตึนยุบข้นน้ทงานทีนี่ก็ซักยาสเข็มวมนนี้ครับ ที่นเจะเป็นไข่เลเป็น่ยี่บเป็นเง็เป็กนเป็นไข่ย่บปนี่นีังไม่ได้เป็นนะันมันเนดีเป็นนะเป็นจนดืปี่เป็นกันไ่แม่บว่าีนี่เนาะเป็นยุ่ยเป็นนี่เองว่าได้ไปหาหมอกินยาชื้อๆเป็นกะไรก่อนที่จะเป็นไข่ลนี่มอเป็นไขชี่กเป็นไข่บ่นนั่ชาเือ ไข่เลยกระลุก,ปกลไปตลอดนะจาน่ขอช่วงที่เป็นช่วงงานงการนะบ,บอะสช่งางฉนแต่ว่าปีนี้กัยังไม่ได้เป็นยังกันเป็นบาง็บเจ็บแต่กระเพาะกันไล้มาได้กินข้าวตรงเวลาจะมาึ้น,น,นาากันนะล้่กนแล้วเ, <laughs> เลือกกินยาก,กับฉีดอฉีดแล้วกันอนี้ คนบุกคอยนี Spencer: ่ได้ไพ้ก็ได no ้เมย์นะ um ่แขกยายันยันกินยาแต่ฉีดอันนี้ยใครเนี่ยฉีดตลอดาหมนีงม้ทูกฉีดอเยตฉีดเอาฉีดเนน่แล้วนะแล้วก็เปลีเะนนยากนะอืมเบน้เ้า้อ่้าไข่สุ อย่ากันดีเซ่อ่งน้นเงินหนูกวนนักข่าวเดี๋ยววันั่งกินมาม่าอยู่ีิชายมาม่าด้ว่านี่กัมาม่าด้ว่านี่ก็เลยแต้มสใใส่สเถายเป็นเดเนทรอนฮ้ยเดเช้าเชาไว้สบายดีป้าลูกในเด้อจบแล้วจบแล้วเนี่ ฮะแ่น้ำเขาเนี่ยขาเข่าเชื่อนคอยเห็นแล้วแต่ว่าพออยู่บนได้เข่าอ่อยู่บนได้เข่าอ๋อเคยเคยเอาเก่าเกยนี่เนี่มาเหนนะนเข่าเกนี่ยบอเ่าอะไรบอเราลมมันบ่ได้เข่าช่องนั่นจ้ะอเาคอยทอดระบาวบาลมบนได้เข่าช่องนั่นพูวกันกันคอยเขายุนเข่าทั้งเื่อนแต่พูนไปทั้งนั้น เอ็กเด็ก <mini> ย <drained out> <LO> ังนะมันเจอพาอยู่เพื่อนนั้นป้าอยู่มึงเกล่โรนดกีนะเล็กมันเกะเด็กมันนิกีแข็งแล่ะป้าเด็กสมุงนี้อ่อนอ่นเมนอืมเื่นเมนอันนันเก่าแถวเนี้ะมันเกล่ยโปเกื่อราะนะแล้วโอบทางเท้างันเป็นกุบเลยดินอันนี้เนี่ยบอทางเท้าัานกุ๊กโล่ดเลยไม่อยูวจะขึไหแล้วเ้มน้าเห็นหลางเนาะด้นหลังเนาะแมนหลัง

ไ่ไม like ่กเบื้องหคนเนี ồi, ่ยเราแบบว่าเรามีซือกเบื้องกับสีได้นอยเนาะโอ้ยเนาะมีกับทุกปีละแมนแมนไห้ว่าพ่อยืดเนวด้วยสบายดีกปลาลุงเด้อพบกันคลิปหน้าอยู่นสบายดี